นี่ก็จะมาแต่งเค้กแม็คโครกันนะคะ อันดับแรกก็ทำหญ้าก่อนเนาะ ทำหญ้าก็ใช้หัวบีบหนึ่งศูนย์สี่ก็ได้หนึ่งศูนย์สามก็ได้นะคะ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ แล้ว ว้าว โควาง แต่งเค้กรถไถแบบง่ายๆนะคะ ได้แล้วนะคะ ต้นไม้ของเรานี่เลย
ไม่ใช่สนใบยาว
ก็ปักลงไป ให้แบบสวยงาม แต่งแบบง่ายๆ ใครไม่รู้จะแต่งแบบไหนก็เนี่ยแหละ แม็กโจ สวยไปอีกแบบนะยาย
อืม อะไรอะป่าสนเว้ย
ป่าสน แมคโครในป่าสน โอเคเลย เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาปักป้าย Happy Birthday กันนะคะ แล้วก็เราจะใช้ป้ายตัวนี้นะคะ ปักลงไปบนเค้ก Happy Birthday แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเค้กไปแช่ตู้เพื่อให้มันเซ็ตตัวก่อนนะคะ แล้วเราจะมาทำตัวอักษรปักตรงนี้นะคะ นี่ตัวเค้กเรา เรามีป้ายคำว่า Happy Birthday แล้วนะคะ เราก็เลยไม่จำเป็นต้องอัดตัวอักษรอีกรอบนะคะ คราวนี้เราก็จะมา ติดชื่อของน้องภูมิกันนะคะ อ่า เราก็เล็งเอา อ่า น้องภูมิสองขวบ เนี่ย เราจะติด บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ เค้กวันเกิดนะคะ น้องภูมิ แบบง่ายๆเนาะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขอเอาเค้กไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้มันเซ็ตตัวตอนเย็นจะได้นำส่งลูกค้าค่ะ บ๊ายบาย